กังวลนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าแสดงก็ไม่รู้จะแสดงอะไร เพราะว่าต้องคิดเองนิดนึง แต่ว่าก็ดีที่มีเต้ยช่วย
ครู
หนูพูดเบา
เออครูไม่ครูเขาไม่ได้ไม่ไม่ไม่ไกด์ป่ะครูปล่อยให้หนูนั่น
ใช่ไหมคะ อ๋อครูเขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนความรู้สึก feel แล้วก็โพสท่าชัดๆอะค่ะ แต่เหมือนพอหนูโพสแล้วแบบมันก็เยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้เต้ยช่วยคิดนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่จบ ยังคิดกันไม่จบค่ะ
เดี๋ยวแล้วไหนหนูโพสท่ายังไงที่
คะ
โพสท่ายังไงอ่ะ
<laughs> โพสเหรอคะ
อืม
ก็ก็
ครูครูครูบอกให้โพสท่าให้ชัดใช่ไหม
ครูอูเปล่าค่ะคือแค่ครู acting ค่ะครูหนูยังไม่ได้พบครู
อ๋อ
dance เลย
อ๋อเราโพสท่าตอนเรานั่นเองให้คิดเอง
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนคิดการแสดงเองค่ะ ก็เลยจะแบบ ต้องมั่นใจมากๆถึงจะแสดงออกมาได้
ใช่เราเรารู้ใช่ไหมว่าอย่างอย่างของหนูเนี่ยอยู่ในกลุ่ม acting ก็ครู
ค่ะ
acting จะลงให้เลยอย่างเดียว ก็แปลว่าเราเนี่ยเรายังเรายังขาดในเรื่อง acting เราก็ไม่ต้องไปพะวงเรื่อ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 ง dance ตอนนี้
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสัปดาห์ที่ครู หนูจะโดนยำเรื่องครู dance
แต่เหมือนว่า feel หนูก็มาแล้วแต่พอท่าหนูไม่ได้หนูก็ความเชื่อมันไปไม่ถึงร้อยอะค่ะ
หนูก็แอบไปหาครูอูดิ
คือเหมือน
บอกหนูร้องเงี้ยหนูจะหนูจะมีท่ายังไงให้มันสวยอ่ะหนูทำท่าอย่างเงี้ยหนูคิดว่ามันไม่มันไม่ไม่โออ่ะทำยังไงให้มันโอ
ค่ะ ค่ะ ก็
ใช่ไหม
ยังคิดไม่เสร็จอะค่ะ เดี๋ยวต้องรีบคิด
สามวันแล้วว่า
<laughs>
สามวันเลยคิดให้เจอดีกว่า นะ
ค่ะ
สู้นะ V สิบสามใช่ไหม V สิบสองนี่แตงแมงปอใช่ไหม อืม พี่ถังครับพี่ถัง
ครับผม